สวัสดีครับ จงอย่าเชื่อคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ณตอนนี้นะครับ อย่าเชื่อครับว่าชีวิตเราจะเป็นแบบนั้น ชีวิตเราจะจบอยู่แค่นี้นะครับ เหมือนกับคนรอบข้างนะครับ ถ้าคนรอบข้างคุณล้วนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ คุณก็จงเชื่อในสิ่งนั้นนะครับดำเนินชีวิตต่อไปได้เลย เพราะกฎของคน 5 คนหรือเพื่อน 5 คนที่เราคบนะครับ เพื่อนเป็นแบบไหน เราจะเป็นแบบนั้น นอกจากว่าคุณเป็นหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวนะครับ โดดออกมาเก่งกว่าใครนะครับ ไม่ตามใครไม่ตามกระแส ไม่ตามสิ่งแวดล้อม เกิดในที่ไม่ดีก็ดีได้นะครับ เกิดในที่ดีมีแย่ถมไปก็มีนะครับกำลังจะพูดอะไรนะไหมก็คือการที่เราเกิดในสิ่งแวดล้อมไม่ดีอะนะครับ คุณอย่าเชื่อว่าชีวิตคุณเป็นแบบนั้น เพียงแค่คุณยังไม่เคยเจอสิ่งแวดล้อมที่ดี ยังไม่เคยเจอสังคมดี ยังไม่เคยเจอคนเก่งคนดีคนจริงใจนะครับ ใช่ว่าจะไม่มีสักที่ไหนนะครับ มีนะครับ แต่อย่าหมดความหวังนะครับ จงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอด้วยการอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ ศึกษาหาความรู้ เดี๋ยวนี้ดูง่ายครับ YouTube Facebook search เลยครับ ความสำเร็จต่างๆ มากมายกฎความสำเร็จนะครับ แล้วขอให้ทุกคนโชคดี แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ